เสียงผมวันนี้ก็จะแปลกๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ็บคอ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า Command Panel คืออะไรนะครับ มันก็คือคำสั่งที่สามารถใช้ฟรีได้เฉพาะในเซิร์ฟ VIP เท่านั้นก็คือเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเราคำสั่งแรกนะครับจะเป็น Kick Player ก็คือการเลือกผู้เล่นที่จะเตะนะครับ ก็คืออันนี้เราอยากเตะใครออกจากเซิร์ฟก็ทำการกดเลือกชื่อ แล้วก็ทำการกด execute ตรงนี้ได้เลย แล้วพอเรากด execute ตรงนี้ผู้เล่นคนที่เราเลือกมันก็จะโดนเตะออกไปนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น kill player ก็คือการฆ่าผู้เล่นนั่นเอง แล้วก็อ่ะเราสมมติเราอยากฆ่าตัวเองเงี้ยเรากดเลือกชื่อเราปุ๊บหรืออยากฆ่าทุกคนก็ได้อ่ะฆ่าทุกคนเลย execute ปุ๊บทุกคนก็จะตายนะครับ หรือว่าอยากให้แบบใครบางคนตายก็เอาแค่ชื่อคนนั้นพอ ต่อไปจะเป็นคำสั่งส่งข้อความนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในเซิร์ฟเราก็จะเห็นข้อความที่เราส่ง สมมุติเราจะพิมพ์ว่าฮัลโหลพิมพ์ฮัลโหลไปปุ๊บเรากด execute ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ทุกคนนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อเราตรงนี้แล้วก็คำที่เราเขียนอยู่ตรงกรอบข้อความ ต่อไปจะเป็นการเลือกให้คนเป็นผู้รอดชีวิตหรือว่า killer นะครับ ก็คือเราต้องเลือกตรงนี้ก่อน เราเลือกเป็นบุคคลสมมติเป็นตัวเองอย่างนี้ อยากให้เป็นอะไร killer กับ survival อยากเป็น survival อ่ะแล้วกดไปนี่ปุ๊บเราก็จะเป็น survival แล้ว แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับที่เราเลือกไว้ในหน้าล็อบบี้ด้วยนะ ก็คือสมมติว่าถ้าเราอยากเป็น killer ตัวต่างๆ แบบเอามาทดลองเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็สมมติเลือกเป็นครูคิดใช่ไหม แล้วก็มากดตรงล็อบบี้ไว้ก่อน แล้วก็เข้าไปที่เดิม แล้วก็นี่ทำให้ตัวเองเป็น killer อ่ะ มันก็จะเป็นครูคิด นี่ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นการให้สถานะผู้เล่นนะ ตรงนี้จะเป็นสถานะที่เราอยากให้คนนั้นนะ มันก็มีเยอะมาก ถ้าผมอธิบายในคลิปนี้คงแบบคงยาวอะ่ะ งั้นก็เราเลือกมาสักอย่างหนึ่งอะอย่างเช่นเป็นเนี่ยหายตัวอ่ะ นี่ หายตัว อันนี้ก็จะเป็นเลเวลนะครับ การหายตัวแบบสมมติแบบหายตัวเลเวล10อย่างเงี้ย เลเวล10หายตัว35วิอย่างงี้ปึ๊บแล้วกดไปนี่ ตัวเราก็จะหายตัวอยู่นี่ หายตัวเลเวล10โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น 35 วินะครับ ตามที่เรากำหนดไว้เลย ต่อไปจะเป็นการให้ของผู้เล่นนะ อันนี้เป็นของที่สามารถให้ได้นะ จะเป็นปืน เป็นกระป๋องบ็อกซี่โคล่าอะไรเงี้ย flashlight อะไรเงี้ยก็ว่าไปอ่ะสมมติผมอยากได้ปืนก๊อกสักหนึ่งกระบอกเงี้ยเราก็เลือก อันนี้จะให้กี่อันนะครับ เราจะให้สักสองกระบอกเอามาถือเป็นปืนคู่อ่ะ นี่เราก็จะมีปืนก๊อกตรงนี้นี่ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าผมก็จะบอกก็คือ ragdoll player นะ ตอนแรกมันจะไม่มีก่อน แล้วเราเลือกเป็นอันนี้นะครับ เป็นตัว e นำหน้านะ มันก็จะทำการ ragdoll ก็คือตัวเราจะล้มนะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าอยากปิดก็ทำการเลือกตัวที่มันเป็นตัว D นำหน้านะ มันก็จะทำการปิดนี่ disable ไปเลย เนี่ยสมมติแบบเพื่อนเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม เราหาชื่อเพื่อน นี่ CGGG กด กดไปเขาก็จะทำการ ล้มกลิ้งนะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อไปจะเป็นการเลือก map นะครับ ก็คือเราอยากได้ map อะไรเราก็เลือกเลย ตรงนี้สมมติผมอยากได้ Glass House อ่ะ แล้วก็กดเลือกไปแล้วก็ execute อย่างนี้ แล้วพอมันไปรอบต่อไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นด่านที่เราเลือกไว้ ต่อไปอันนี้ก็ ถ้าใครอยากเล่นแบบปกติก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ก็คือไอ้ standard อันนี้ก็คือโหมดธรรมดานะ ก็เราถ้าอยากเล่นโหมดธรรมดาก็ไม่ต้องไปปรับก็ได้ให้มันเป็นแบบว่างจุดๆๆไว้ แต่ว่าใครอยากเล่นโหมดที่เกมเอามาให้เรานะครับ ก็คือเลือกอันนี้เลย พอเรากดเลือกโหมดอันนั้นแล้วก็เริ่มเกมมา มันก็จะเป็นตัวเราจะเป็นแบบ หน่วยสวาทอย่างนี้เลย แล้วก็มีปืนให้เรานะครับเนี่ย สามารถกดยิงได้ แล้วก็ skill เป็น flashbang นะ สามารถโยน flashbang แล้วก็เหมือนใครจะมาโดนแล้วก็จะกลายเป็นแบบเนี่ยเหมือนตาบอดอะไรเงี้ย ต่อไปจะเป็นการเลือกว่าใครจะเป็น killer คนต่อไป แต่ถ้าเราอยากเป็นเองหรือว่าอยากให้เพื่อนเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็กดเลือกชื่อ คนอยากให้เป็นแล้วก็กดเลือกไปเลย พอเริ่มตามมานะครับ ผมก็จะเป็น killer เลยนี่เป็นครูคิด ต่อไปจะเป็นโหมดที่เอาไว้กดเฉยๆนะครับ ไม่ต้องเลือกกดเลือกอะไรมากมาย ก็คืออันนี้เป็น force round end ก็คือการจบรอบนะครับเนี่ยสมมติมันเป็นรอบอย่างนี้อยู่ แล้วก็ทำการกดจบไปเลย แต่ว่าไออันนี้เราไม่สามารถกดตอนเล่นคนเดียวได้นะ เพราะว่าถ้าเราเล่นคนเดียวเราต้องปรับปิดเวลาเดินไว้ แล้วก็กดไม่ได้ ก็คือถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราสามารถกดอันนี้เพื่อจบรอบได้เลย ต่อไปอันนี้จะเป็นคำสั่งเริ่มเกมนะ สมมุติเราอยู่ในล็อบบี้แบบนี้อยู่ แล้วถ้าเราเล่นคนเดียวเวลามันจะเป็นศูนย์มันจะไม่เริ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย แล้วมีเพื่อนอยู่ แต่ว่าเราแบบไม่อยากรอให้มันนานเนี้ย เรากดเริ่มไปได้เลย มันก็จะเริ่มตาไปเลย สมมุติเราเล่นคนเดียวนะครับ แล้วเราอยากเริ่มตาไปคนเดียวเนี่ย เราก็ต้องข้ามมาใช้คำสั่งนี้ก็คือการปิดเวลานะครับถ้าเราอยากเล่นคนเดียวปุ๊บ เรากดปิดเวลาก่อนอันนี้ให้เป็น true ก่อน แล้วเราค่อยกดอันนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะเข้าไปในเกมได้เลย เนี่ยเราสามารถเล่นคนเดียวได้ทำอะไรก็ทำได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะทำการกดจบรอบนะครับ เราก็ต้องมาปิดเวลาตรงนี้นะ เราไม่สามารถกดไอ้จบราวนี้ได้เนี่ย มันกดไม่ได้นะครับ ผมกดหลายรอบแล้ว กดไม่ได้ เราต้องทำการปิดเวลาตรงนี้ พอปิดปุ๊บ map ก็จะหายไปแล้วก็เราก็จะตาย แล้วก็กลับมาที่เดิม ต่อไปจะเป็นการเปิดให้โหวต map นะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน ก็ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ อันถัดไปก็เหมือนกันเลย อันนี้เปิดให้เพื่อนตีกันได้ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกัน ใครมีข้อมูลอะไรก็เม้นต์มาได้ ต่อไปอันนี้ผมรู้นะครับ ก็คือการปิด cooldown อันนี้เราก็เข้ามาในเกมก่อนนะ แล้วเราก็ทำการกดเปิดนี่เลย ปุ๊บพอเปิดปุ๊บ cooldown มันจะไม่จำกัดนะครับเนี่ย เราสามารถแบบกดบล็อกได้หลายๆรอบอะไรเงี้ยแบบ ต่อไปนะครับจะเป็นการเปิด no cooldown เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น no cooldown skill ที่แบบต้อง recharge นะครับ สมมติว่าเราใช้เกตอย่างเงี้ยแล้ว skill นี้มันล็อกอยู่ แล้วก็ทำการ มาสามารถกดเปิดอันนี้ได้เลย แล้วก็มันจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ เพราะว่าเราต้องเปิดอันนี้ด้วย no cooldown อันก่อนไปด้วย มันก็จะใช้แบบหลายๆรอบเลย โอเค แล้วก็อันสุดท้ายผมต้องขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมอีกแล้ว เป็นครั้งที่3แล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่4 แล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมบอกผมมาด้วยนะว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้ ก็คือแบบ Max Killer Cap มันคืออะไรแบบโอกาสเป็น Killer มากขึ้นเหรอ หรือว่าแบบ จำกัดโอกาสอะไรเงี้ย ผมพูดผิดหรือว่าคำแนะนำอะไรมันผิดมันถูกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย